การประชุมติดตามผลการดำเนินงานของคสช.วันนี้นะคะพลโทอนันตพร กาญจนรัตน์ประธานคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคตร.เป็นประธานการประชุมคตร.ครั้งที่ 4/2557 ซึ่งนอกจากคตร.จะรายงานสรุปเรื่องมาตรการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาคู่ละ 80 บาทที่คาดการจะเริ่มต้นได้ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้แล้วนะคะยังรายงานความคืบหน้าในการพิจารณายกเลิก 8 โครงการและการพิจารณาความคืบหน้าในข้อมูลที่จะต้องติดตามอีก 28 โครงการเพื่อความเหมาะสมและคุ้มค่า ขณะเดียวกันค่ะการประชุมติดตามสถานการณ์ประจำวันของคสช.วันนี้นะคะพลเอกวิชิตศรีประเสริฐหัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาเป็นประธานการประชุมโดยฝ่ายความมั่นคงรายงานเรื่องแนวทางการจัดตั้งศูนย์บริการแรงงานต่างด้าวฝ่ายสังคมจิตวิทยารายงานความคืบหน้าในการระงับโครงการแท็บเล็ตและกองทุนกู้ยืมการศึกษา และฝ่ายเศรษฐกิจแจ้งเรื่องเตรียมประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ค่ะ